สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินกันที่ร้านอีสานชาบูนะครับ ก็ วันนี้ก็ว่างๆเนาะวันว่างๆก็ยามค่ำๆบรรยากาศร้านสวยมากทุกคนเป็นร้านแบบอีสานอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะบอกคนในร้านนะคะ ก็เยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศร้านสวยแล้วก็ อาหารอร่อยมากๆเลยนะทุกคนก็อยากให้มาลองกัน แล้วที่นั่งแบบวินเทจมากๆเลยโอ้โหทุกคนแบบดีอ่ะอันนี้แค่ ออเดิร์ฟน้ำจิ้มนะทุกคนก็จะมีสุกี้แล้วก็แจ่วนะ วันนี้เราก็มาเป็นแบบแจ่วชาบูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือแบบหมูแบบดีมากอร่อย นี่จุ่ม โอ้โห แบบ โอ้ยน่ากินอ่ะ แล้วอร่อยมากนะรสชาติอ่ะ ดี และที่คุณนโมชอบมากนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยหมูสามชั้น โอ้โห แบบเข้ากันมาก มาลองกันได้นะคะ ทุกคนภายในร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เมนูแค่นี้เนาะก็มีอีกมากมายเลยให้ทุกคนได้แบบได้เลือกทานกันนะคะ บรรยากาศนี้นึกถึงอีสานเลยจริงๆ แบบบ้านๆเนาะ แล้วก็อาหารอร่อยแล้วก็วิวดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะคะ ก็มาลองทานกันได้นะคะ ก็ชื่อร้านว่าอีสานชาบูนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ